ล่าสุดเนี่ยมีการสืบสวนแล้วก็บอกมาว่าบนเครื่องบินเกิดอะไรขึ้นบ้างพอบอกแบบนี้คราวนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบินหลายคนก็ออกมาคาดการณ์ว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไรซึ่งมันน่าตกใจมากครับเพราะว่าเขาค่อนข้างพูดแบบฟันธงเลยนะว่ากรณีที่แอร์อินเดียตกเนี่ยเป็นฝีมือของมนุษย์แน่นอนครับหลังจากพบสวิตช์ส่งน้ำมันเครื่องยนต์เนี่ยมันถูกปิดเข้าไปนะครับก็มีความเห็นจากทางกัปตันโมฮันรังกานาธานนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบินชั้นนำของอินเดียพูดในเชิงฟันธงเลยบอกว่า
อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์แน่นอนครับคือเขาพูดถึงเรื่องของสวิตช์ตัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เสียงในห้องนักบินก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นการกระทำที่ตั้งใจนะครับเขาบอกว่านักบินคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จงใจปิดน้ำมันเชื้อเพลิงหรือไม่ทั้งที่รู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้อาจจะทำให้เครื่องบินตกพอมีคนถามแบบนี้เขาก็ตอบเลยว่าแน่นอนคือมันค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆนะครับ คือเขาบอกว่าไอ้ตัวสวิตช์ส่งน้ำมันเครื่องบินเนี่ยคือเราเองเนี่ยคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการบินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนคือเขาก็บอกว่าการที่จะปิดสวิตช์ตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องทำด้วยมือเท่านั้น
ค่ะ
เพราะระบบนี้
อา
ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติหรือว่าไฟฟ้าดับแต่ว่าพวกมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้ต้องดึงขึ้นก่อน ก็คือมันไม่สามารถปิดเองคือต้องยกขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเผลอไปปิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
โอ้พอฟังแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่ตกใจนะพี่แทนเพราะอะไรรู้ไหมแล้วมนุษย์จะทำไปเพื่ออะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ว่าจริงๆแล้วอะอันนี้มันเป็นการคาดการณ์นะเบื้องต้นว่าสาเหตุน่าจะเกิดแบบนี้แต่
อืมๆ
ท้ายที่สุดก็ยังบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าผลความผิดพลาดทางเทคนิคหรือระบบซอฟต์แวร์ที่มีปัญหาหรือว่าจะเป็นความผิดพลาดของนักบินน่ะขออนุญาตแบบว่ารอผลการตรวจสอบแบบฉบับสมบูรณ์ก่อน ซึ่งก็คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาตรงเนี้ยอีกนานหลายเดือน
อืมๆ
แล้วก็จะมาแบบแถลงการณ์ให้เขาเรียกว่านานาชาติรับทราบอีกทีว่าสาเหตุอะมันเกิดจากอะไร
อืม ครับ
เพราะว่าพออย่างที่พี่แคนเล่าไปว่าโดยส่วนใหญ่อะสงสัยกันว่าเกิดจากนักบิน
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่นานาชาติเนี่ยสนใจกับเรื่องนี้ว่าแล้วถ้าเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นคนทำเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ
อืม คือเพราะว่าสิ่งหลักฐานที่เขาได้มามันดันเป็นแบบนี้ไงครับว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกเนี่ยมันคือตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันถูกตัดมันเลยไม่ไปเลี้ยงเครื่องก็เลยไม่สามารถที่จะถีบตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับจากข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงนักบินคนหนึ่งถามนักบินอีกคนว่าทำไมเขาถึงตัดน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งรายงานก็บอกว่านักบินอีกคนก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเหมือนกันอ้าว
อืม อืม
เนี่ยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่า กูรูนักบินไม่ว่าจะเป็นอดีตนักบินหรือว่าคุณครูสอนการบินเนี่ย ออกมาพูดกันในทำนองเดียวกันเลยว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ระบบจะขัดข้องแล้วมันจะปิดตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นฝีมือคนเท่านั้นมันก็เลยน่าสนใจตรงนี้นั่นแหละครับ
อืม
Green Morning Show.